ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พีไปห่วงจังเลยที่จำปาดงอ่ะ <laughs> ไปห่วงเขาได้ยังไงญาติก็ไม่ใช่ เป็นห่วงเขา เนี่ยไม่พา ปู่ไปหาหมอหน่อยสินู่นนั่นโอ้บอกช่างใหญ่บอกไม่พา พ่อไปหาหมอโอ้เป็นห่วง บอกลูกอีกว่าหลังโกงๆเนี่ยพาไปหาหมอไปเช็คดูบ้างนู่นนี่นั่นเห็นไหมสอนโอ้โหเป็นห่วงเขา <laughs> ครอบครัวตัวเองไม่เคยพูดถึง FC ไม่เคยกล่าวถึงเลยเฮ้ยมันจะอย่างนั้นเลยเหรอเป็นห่วงก็ทำไมครอบครัวเขาเขาดูแลเขาเองได้ไม่ต้องไปเผือก นะ คนมันก็แปลก FC ไปห่วงชาวบ้านเขาซึ่งโอ้โหมันคนละเรื่องเลย ไปห่วงเขาทำไม เขาดูแลครอบครัวเองได้เขามีปัญหาก็แก้ไขเองได้ พูดง่ายๆว่า ญาติพี่น้องเขาก็เยอะ นะ ญาติพี่น้องก็เยอะแล้วไปห่วงเขาทำไม อย่ากลัวแพ้คดีใหญ่มากที่สุดเหรอ คืออย่าว่าแต่คดีใหญ่เลยนะคุณประสิทธิ์คดีเล็กมันก็กลัว ถ้ามันแพ้เนี่ยมันบอกเสมือนคืออะไรอะ ศักดิ์ศรี นะ อำนาจและศักดิ์ศรีมันจะลดลงไงมันจะยอมไม่ได้เลยพวกนี้และยิ่งคนที่ทำเนี่ยโอ้โห มันบอกถึงตำแหน่งหน้าที่มันบอกถึงความสามารถเนี่ย ว่าถ้าเกิดทำชนะมาเนี่ยโอ้โหมันจะหลั่นล้านะครับนะ จะแฮปปี้มากจะหลั่นล้าจะโอ้โหแสดงอำนาจบาตรใหญ่ขึ้นมาว่ากูละ ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าแพ้มานี่โอ้โห FC เอ้ยณปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามนะ FC แทบจะขุดรูอยู่อ่ะ <laughs> แอดก็อยากจะดูเหมือนกันว่างานนี้เขาจะชนะยังไงแอดก็อยากจะดูเหมือนกัน นะ เราไม่ได้สู้ด้วยเราคือไม่ได้สู้กับ ชาวบ้านเนี่ยแต่สู้กับระบบแล้วจะชนะระบบเนี่ยทั้งที่เขาก็พูดอยู่ตรงๆแล้วพูดอยู่ ออกมาแล้วว่ามันผิดแบบไหนยังไง ผิดหรือไม่ผิดยังไงเขาก็บอกมาให้เราได้รู้อยู่แล้ว เราก็ถึงมั่นใจไงว่าเอ้ยรอดยากเว้ย เพราะอะไรก็ระบบเขาก็บอกมาแล้วไงว่าผิด ถ้าระบบบอกขนาดนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถามหน่อยนะ อันนั้นก็ทำระดับประเทศ ไม่ได้ทำระดับหมู่บ้านทำระดับประเทศ แล้วจะผิดเพี้ยนไปจากนี้ได้ยังไง แต่ถามว่าเขาดึงไหมดึงเขาก็ดึงเกมอยู่ ยืดระยะเวลาอยู่ก็ไม่ว่ากัน แต่ผลสุดท้ายยังไงคุณก็ต้องขึ้นอยู่ดี ไปนั่งด่าอยู่นอกใช่ไหม <laughs> นะ ผลประโยชน์อ่ะมันไม่เข้าใครออกใครเรารู้อุปนิสัยนะครับนะ รู้ความนึกคิดของพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรมันก็เป็นผลประโยชน์ เป็นผลประโยชน์ของ FC ก็หลอก FC ไปวันๆด้วยหลอกไปให้เชื่อไง คำพูดของมันเชื่อถือได้ที่ไหนล่ะ FC พูดมาเนี่ย ต้องเอา10 หาร 100 หารนะ มันไม่สมจริงสักเรื่องหลายๆเรื่องที่เราจับได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอดีตครั้งแรกอดีตมา ครั้งแรกมันบอกว่าอดีตมาแอดก็ยังงงว่าอดีตมาตอนไหนวะ ถ้ามาแอดก็ต้องเห็นดิถูกไหม แอดก็ไปด้วยมันจะมองไม่เห็นได้ไงก็หรือว่าเขาหายตัวมา เขาจะมาชี้ได้ยังไง เนี่ยที่มันพูดอยู่เนี่ยมันบอกว่าอดีตมาครั้งแรกแต่ครั้งสองครั้งสามอดีตไม่ได้มา นี่มันพูดแบบนี้ไอ้เราก็ดูไอ้หากูก็เดินไปด้วยกันอยู่แล้วจะมากูก็ต้องรู้จักสิเพราะคนเรามันรู้ค่าหน้าค่าตากันอยู่แล้ว ก็นั่นแหละคุณประสิทธิ์ อยู่ไทยไม่ได้โอ้ถ้าอยู่ไทยไม่ได้มาพูดแบบนี้เรียบร้อยเลยแอดพูดได้เลยเรียบร้อย 1,000,000%ต้องมี FC คนใดคนหนึ่งนี่ใจถึงเข้าไป นะ เข้าไปจัดการเอาพูดง่ายๆมี FC เข้าไปแน่นอนเพราะ FC ของช่างใหญ่นี่มีอยู่ทั่วทุกมุมประเทศไทย แต่ไม่ได้เขาไม่ได้แสดงอาการไม่ได้บอกว่าเป็นใครยังไง มีทั้งระดับ ใหญ่โตระดับ พูดง่ายๆระดับประเทศเลยเอาพูดง่ายเป็นคนที่มี เป็นเจ้าสัวเลยก็ว่าได้เอาไอ้แกพูดแบบนี้ดีกว่า เป็นคนที่มีอิทธิพลแล้วก็มี อำนาจเลย พูดอย่างนี้ดีกว่า คือเป็นผู้ดีแล้วล่ะเป็นชนอีกชนชั้นสูงอ่ะเป็นชนชั้นสูงอ่ะเอาง่ายๆ FC เพราะแอดถามว่าแอดทำไมรู้แอดรู้สิเพราะแอดก็ได้คุยอยู่เนาะแล้วแอดก็มีโปรไฟล์ด้วย <laughs> แต่ก็ไม่บอกนะว่าใครอ่ะไม่บอกหรอก เขาบอกว่าเขาจะช่วยอะไรเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่า ให้ปิดไว้ไม่ให้พูด ไม่ให้บอกว่าใคร เขาจะเป็น ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวเขาคอย support อย่างเดียว เพราะฉะนั้น FC สบายใจได้นะครับว่า คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งอยู่ฝั่งเราเนี่ย มีแต่คนที่เขาเป็นคนที่นับหน้าถือตาในแวดวงสังคมแน่นอน บอกได้เลย แต่เขาไม่เปิดเผยตัว กดให้แล้วคุณนฤดีนะครับขอบคุณมากครับผม นี่แหละเราถึงว่าโอ้อยู่ในสายนี้ก็คือสายบุญนะ ถูกไหมสายบุญก็ทำอะไรอ่ะก็ทำบุญ มีบุญก็ทำกัน มันก็ยังบอกว่าทุกวันนี้ช่างใหญ่ไม่เห็นชี้แจงเรื่องทำบุญเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าเท่าไหร่ยังไง ถามหน่อยว่ามันมีอำนาจ ตรวจสอบไหม ถ้า รัฐบาลให้อำนาจมันตรวจสอบ เขาก็จะให้มัน เขาก็จะบอกรายละเอียดให้มัน ถ้ารัฐบาลแต่งตั้งให้มันเป็นผู้ตรวจสอบเงินตรงเนี้ย เขาก็จะชี้แจงให้มันรายละเอียดทุกเม็ด ทุกบาท แต่ถ้ามันไม่มีอำนาจอะไร มันก็คืออำนาจของมันคืออำนาจเผือกเข้ามา แล้วเขาก็จะไปบอกมันไหมถามหน่อยเขาจะไปบอกรายละเอียด เงินทองที่ ได้มาหรือเปล่าเขาก็ไม่บอก เขาก็บอกไปแค่ให้ FC รู้แต่ว่าหลังบ้านเนี่ย หลังบ้าน FC รู้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้า FC เล็งแล้วว่ามันไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้มาท้วงติงไม่ได้มาติติงอะไรก็เหมือน ทั่วไป FC คนที่เป็นคนจ่ายเป็นคนที่ ให้เงินเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องตรวจสอบได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ให้เงิน ถ้าอันไหนมันไม่ถูกต้องหรือไงเนี่ยเขาก็ขอตรวจสอบได้ชี้แจงได้แต่มันเป็นใครล่ะ <laughs> มันมีอำนาจอะไรมันมี เอกสารอะไรที่จะขอตรวจสอบ มันเป็นกตง.เหรอนะ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ จะมีอำนาจมาตรวจสอบถ้าเขารัฐบาลแต่งตั้งให้มันตรวจสอบเงินนะ เขาก็จะ ชี้แจงให้มันนะครับว่า วันนี้ได้เท่าไหร่ รับบริจาคมาได้เท่าไหร่ให้ไปทางวัดเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกรายละเอียด นะแล้วส่งด้วยสลิปด้วย ประทับลงมา ชี้แจงได้รายละเอียดแต่คราวนี้ มันไม่มีไง ไม่มี นี่แหละ FC แล้วก็ บางเรื่อง FC การไปทำบุญที่วัดเนี่ย เราไปขอใบอนุโมทนาบัตรได้ สมมติช่างใหญ่เข้าไปทำเนี่ย 4-5 แสน 6 แสนเนี่ย สามารถจะขอใบอนุโมทนาบัตร อนุโมทนาทางวัดได้ ก็คือเอามาทำอะไรเอามาลดหย่อนภาษีไง ทำได้นะ ทำได้ เราทำบุญไปเท่านู้นเท่านี้เนี่ยแล้วก็ขอใบลดหย่อนภาษี เพราะแกต้องเสียภาษีอยู่แกก็ต้องเอาใบอนุโมทนาบัตรเอามาลดหย่อนภาษีได้ แต่ละปีเสียภาษีเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหม นี่แหละ FC แล้วก็แยกออก คือถ้าเป็นเงินของบริษัท เป็นบัญชีบริษัทก็ต้องแยกของบัญชีบริษัทไว้บัญชีส่วนตัวก็บัญชีส่วนตัวก็แยกออกมา แล้วก็เราก็ต้องเซ็นต้องเขียนบันทึกเอาไว้ อันไหนมายังไงอันไหนเป็นแบบไหนยังไงใช่ไหมเพื่อการตรวจสอบ ของสรรพากร ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต้องชี้แจงให้ทราบถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ เขาก็จะมาตรวจสอบเราจะชี้แจงไม่ได้เราก็จะมาเสียกินเปล่าไง แค่ให้หมายเลขบัญชีแล้ว แต่ FC จะโอนให้ ใช่ครับผม ถ้าจะให้ชัวร์นะครับโอนบัญชีเข้าวัดเลย อันนั้นนะจบกว่า จบกว่า แต่บางทีก็ FC เขาจะโอน เข้ามาทาง ยูทูบเบอร์แต่ละสาย แต่เพราะว่ายูทูบเบอร์ก็จะมีแต่ละสายใช่ไหมว่า ให้โอนเข้ามานี่นี่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชี้แจงเราก็ต้องชี้แจงแต่เยอะมากก็ไม่ดี ถ้าเป็นสายตรงเนี่ยสมมุติว่า ค่านู่นคนนี้แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันเหมือนกับเงินผ่านบัญชีเยอะเกินไปไงเขาก็จะเพ่งเล็ง สรรพากรก็จะเพ่งเล็งว่าคนนี้ทำอะไรทำไมเงินเข้าเยอะจัง ต้องอธิบายได้ แล้วเงินเข้ามาเอาไปทำอะไรมันต้องชี้แจงได้แต่ละ step ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้น สรรพากรมันก็จะเล่นว่าคุณทำธุรกิจ <laughs> เขาคิดว่ามันเป็นรายได้ด้วยอ่ะ เป็นรายได้ด้วยเขาไม่ได้คิดอย่างอื่นเขาคิดว่าคุณมีรายได้ คุณก็ต้องเสียภาษีถ้ารายได้เยอะคุณก็ต้องเสียภาษีเป็นขั้นบันไดเลยนะ สมมุติว่า ถ้าว่าเสียภาษีเนี่ยไม่เกิน 1.8 ล้านต่อคนต่อปีเนี่ยคุณก็อาจจะเสียภาษีบุคคลธรรมดานะ แต่ถ้าเกินกว่า 1.8 ล้านขึ้นไปต่อปีเนี่ยคุณจะเสียเป็นนิติบุคคลนะครับมันก็จะเป็นขั้นบันไดสูงขึ้นไปอีก เป็นขั้นบันไดสูงขึ้นไปอีก ซึ่ง เราก็ต้องหา ถ้าเรามีรายได้เยอะเราก็ต้องหาสิ่งลดหย่อนคืออะไรบ้าง การใช้จ่ายการอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องเก็บบิลเอาไว้แล้วก็มาลดหย่อน เรื่องราวเนี่ยแหละต่างๆนะ FC ก็ขั้นตอนมันก็มีเยอะแยะนะครับการทำบัญชี แล้วก็ควรจะต้อง เป็นบัญชีนะครับไม่ ยังไงก็ต้องดูเจ้าของบริษัทต้องเป็นบัญชีบอกได้เลย ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบัญชีรู้บ้าง รู้ขั้นตอนรู้อะไรรู้ตัวเลขรู้อะไรต้องเรียนรู้กับมันให้ได้เกี่ยวกับบัญชีถ้าไม่อย่างนั้นเราจบ ถ้าเราไม่ทำไม่สนใจเรื่องบัญชีไม่ได้นะ เป็นเจ้าของบริษัทต้องทำบัญชีเป็น ถึงเราจะไม่ได้เรียนมาแต่เราก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละปีแต่อะไรเราต้องเป็นคนเซ็นแล้วก็ต้องตรวจสอบ ต้องเรียนรู้ด้วยถ้าไม่อย่างนั้น ไม่ได้นะครับคนในองค์กรนี่แหละ <laughs> อันตรายนะบอกได้เลย คนในองค์กรจะอันตรายที่สุด เพราะถ้า ใครทำบัญชีเป็นเนี่ย ก็เขาก็จะมีเรื่องซิกแซกได้จัดซื้อจัดจ้างเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันมีการต่อรองกับซัพพลายเออร์ด้วย การต่อรองซัพพลายเออร์ก็คือ จ่ายไป100ลดให้20 บาท 20 บาทมา <laughs> ก็เรียกว่าทุจริตเชิงนโยบายลักษณะนั้นจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอันตรายนะบอก ใครที่ได้อยู่ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยจะดีมาก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบริษัทเนี่ยถ้าใครอยู่จัดซื้อเนี่ย มันก็ จะติดต่อกับซัพพลายเออร์กับห้างร้านหุ้นส่วนต่างๆที่ก็ซื้อแต่ละปีในหลายสิบล้าน FC มันไม่ใช่น้อยนะซื้อเยอะมาก แล้วลูกค้าก็จะบอกว่าพี่ต้องการอะไรล่ะบ้านพี่ขาดอะไรมันถามงี้เลยพี่ บ้านพี่ขาดอะไรอยู่ ทีวีเหรอ จอยักษ์เลยไหมเอาไหม <laughs> เดี๋ยวจัดให้เอาไปส่งถึงบ้านเลยไม่ต้องผ่านที่ไหนเอาไปส่งถึงบ้านเลยเป็นไง จัดให้ ตู้เย็นใช่ไหมขนาดใหญ่เลยใช่ไหม12 คิวเลยไหมเอาไหม เหมือนกับห้องเก็บเลยไหมเดี๋ยวจัดให้ที่บ้านเดี๋ยวไปส่ง เพราะคุณซื้อเขาเนี่ยเป็นสิบสิบล้านแต่ละปี เพราะฉะนั้น การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นหัวใจของบริษัทเลยนะ ตอนหลังนี่บริษัทเริ่มรู้แล้วเอ้ยไม่ได้เว้ย บริษัทเริ่มรู้ว่าไอ้ห่านี่ไม่ได้ คือหนึ่งบริษัทก็จะมีข้อกำหนดว่า ห้ามผูกขาด กับซัพพลายเออร์เลยห้ามผูกขาด แล้วก็ให้ เอาหาไอ้ซัพพลายเออร์สัก 2-3 เจ้ามาแล้วก็มาแข่งราคากัน มาประเมินมาไอ้นี่ราคากันนะครับมาเสนอราคาว่าใครที่ให้ถูก คนนั้นก็จะได้ไปแล้วคุณภาพของก็เหมือนเหมือนกัน ถ้าคุณกดราคาต่ำได้ คุณก็เอาไปห้าม ซื้อแบบ อยู่กับที่นะซื้อแบบเจ้าเดียวเจ้าเดียวเจ้าเดียวไม่ได้อันนั้นนะถือว่าคุณเริ่ม ทุจริตแล้ว คุณต้องมีอะไรกันสักอย่างหนึ่งมันมีแน่นอน FC กล้าบอกเลยมันมีแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ทั้งเรื่องนี้ด้วย มันมีหลายอย่างนะครับมันมีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันสำคัญ <laughs> ถ้าใคร เป็นผู้นำนะหรือทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องเรียนรู้พวกนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่เรียนรู้ไม่ได้แล้วงั้นเราจะทันลูกน้องเลยเราไม่ทันลูกน้องเลยบอกได้เลย